แมตช์ในวันพรุ่งนี้กับเซเซโรโอซาก้าเป็นแมตช์ที่สำคัญและมีความหมายอย่างยิ่ง ต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในเกม AFC Champions League พรุ่งนี้ สิ่งที่ทุกคนต้องทำ มี2เรื่องที่สำคัญมากก็คือ 1. ต้องมีแต้มกลับไปประเทศไทยให้ได้ กับ 2 ที่สำคัญกว่าแต้มที่จะต้องเอากลับ ไปให้ แฟนบอลชาวไทยและแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็คือ ทุกคนจะต้องเล่น เพื่อเรียกศรัทธา ของแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแฟนบอลชาวไทยกลับคืนมาให้ได้ แมตช์พรุ่งนี้จึงเป็นแมตช์ที่ ผมและลูกทีมทุกคน ต้องทำทุกอย่าง เพื่อเรียกศรัทธาของแฟนบอลชาวไทยกลับมาซึ่งมีค่ายิ่งใหญ่มากกว่าแต้ม ทุกแต้มที่เราเคยเล่นมา เพราะฉะนั้นขอกำลังใจจากผู้เล่นคนที่ 12 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทุกคน ผมและลูกทีมจะทำให้สุดหัวใจและทำให้เต็มที่เพื่อ ศรัทธาและความเชื่อมั่น ต่อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของแฟนบอลทุกๆคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็วันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะ เจอกับเซเรโซโอซาก้าในรายการ AFC Champions League นะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะเราเตะมา4แมตช์แล้วนะคะพรุ่งนี้จะเป็นแมตช์ที่5นะคะ4แมตช์นี้เราเพิ่งชนะแค่ครั้งเดียวนะคะเสมอ1แล้วก็แพ้2นะคะณตอนนี้ ก็ สภาพจิตใจแฟนบอลแล้วก็นักฟุตบอลก็ต่างอ่อนล้านะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เป็นความหวังของแฟนบอลไทยทุกคนนะคะที่อยากจะเห็นสโมสรในไทยพรีเมียร์ลีกสักทีมหนึ่งเข้ารอบ AFC ไปให้ลึกที่สุดนะคะก็อยากจะบอกว่าแม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นงานยากนะคะแต่ก็อยากจะให้นักเตะทุกคนนะคะ เอาใจลงไปสู้ค่ะนะคะเอาใจลงไปสู้นะเวลานี้ไม่มีอะไร ที่จะดีเกินไปกว่า ใจนะคะที่เข้มแข็งแล้วก็สู้กับเขาในวันพรุ่งนี้ที่เราไม่มีอะไรที่เราได้เปรียบเขาเลยนะคะ ก็อยากจะบอกทั้งแฟนบอลและนักฟุตบอลว่าเราจะไม่มองอดีตละนะคะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะเริ่มมองไปข้างหน้ามองไปในอนาคตนะคะแล้วเราจะทำมันได้นะคะทุกอย่างทำไมถึง เดินทางมากันที่นี่นะคะเรามีเป้าหมายอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลหรือแฟนบอลนะคะ นักกีฬาต้องการกำลังใจต้องการชัยชนะส่วนแฟนบอลหลายท่านนะคะ ที่เดินทางมาให้กำลังใจนักเตะที่นี่ทำไมถึงต้องเดินทางมาไกลก็เพราะว่า นักเตะต้องการกำลังใจและเขาเหล่านั้นร้อยชีวิตก็มาให้กำลังใจนักฟุตบอลนะคะก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ช่วยกันส่งกำลังใจมาให้พวกเราที่นี่นะคะ แม้ว่าในวันพรุ่งนี้เราไม่มีอะไรที่จะได้เปรียบเขาเลยนะคะแต่ว่า เชื่อว่าวันพรุ่งนี้ พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่จะสลัดอดีตทิ้งไปแล้วทำพรุ่งนี้และวันข้างหน้าให้ดีขึ้นดีขึ้นตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
โอเล่ คือบุรีรัมย์โอเล่ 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 คือบุรีรัมย์